สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 3 มีนาคม 68 นะครับ เรื่องที่ผมจะคุยวันนี้เรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของโลก ในมิติที่ ถดถอยลงนะครับ ในเรื่องโลกร้อนนี่เองนะครับ นี่เป็นข้อมูล อุณหภูมิอากาศโลกนะครับ เฉลี่ยเมื่อเทียบกับ ยุค ก่อนอุตสาหกรรมนะครับ ที่จริงมัน เหลืองมานิดหน่อยนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับนี่ปีที่ผมเกิด 1950 นะครับ นะสีน้ำเงินเนี่ยคืออุณหภูมิต่ำกว่า ค่าเฉลี่ยของโลกเมื่อเทียบกับยุคอดีต นะมันมีการขึ้นลงขึ้นลง นะมีแดงก็คือร้อนกว่าน้ำเงินก็ เย็นกว่า แต่ตรงนี้ ปีที่เย็นปีสุดท้ายนะครับอุณหภูมิ มัน เป็นสีน้ำเงินนะครับ เป็นสีน้ำเงิน นะครับ หลังจากนั้นนะตรงนี้ปี 1977 นะครับ หลังจากนั้นอุณหภูมิ สูงขึ้นตลอด นะครับ สีแดงนะครับสูงขึ้นตลอดและสูงขึ้นในอัตราเร่งนะครับ ความชัน เพิ่มขึ้นนะครับ อัตราเร่ง นะครับ เพราะว่าเชื้อเพลิงเกิดจากการเผาเชื้อเพลิงฟอสซิล เกิดจากก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ นะครับ ที่ไปห่อหุ้มโลกเอาไว้ โลกเราก็เลยมีปัญหาสารพัด มีคำพูดที่ ให้ช่วยกันคิดนะครับ นะเป็นคำพูดของ นักการเมืองอเมริกันคนหนึ่งนะครับ ซึ่งต่อมาโอบามาไปหยิบมาพูดนะครับ และคนก็รู้จักกันในชื่อของโอบามานะครับ เขาบอกว่า เราเนี่ยนะคนรุ่นเราเนี่ยคือรุ่นโอบามาเนี่ยนะ จะเป็นรุ่นแรก ที่ได้รับรู้ถึงผลกระทบจากโลกร้อน เมื่อกี้มันเกิดมีปี 1977 นะครับ สองห้า 2520 นะครับ 2520 เป็นรุ่นแรกที่รับรู้ผลกระทบ และจะเป็นรุ่นสุดท้ายที่จะ สามารถเน้นนะครับ ที่จะสามารถแก้ปัญหาโลกร้อนได้ นะครับ รุ่นแรกและรุ่นสุดท้าย เพราะอะไรครับ เพราะอะไร อันนี้เป็นความหมายที่ผมเข้าใจนะครับ คือโลกร้อนมันเกิดขึ้นในอัตราเร่ง มันเหมือนกับวัตถุหล่นลงมาจากภูเขาอะนะ ยิ่งนานขึ้นนานขึ้น มันจะแรงขึ้นแรงขึ้น เหมือนก้อนหิมะจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น มันมวลก็มันจะใหญ่ขึ้น ปัญหามันจะหนักขึ้น เพราะฉะนั้นการจะแก้ปัญหาโลกร้อนมันต้องรีบแก้ รีบแก้ทันทีที่มันเริ่มขยับนะ ต้องไปห้ามล้อเอาไว้ก่อน แต่ถ้าห้ามไม่ได้ มันก็จะแรงขึ้นแรงขึ้น เพราะฉะนั้นนักการเมืองคนนี้หรือโอบามาเนี่ยถึงบอกว่า เราเป็นรุ่นสุดท้ายที่จะสามารถแก้ปัญหาโลกร้อนได้ หลังจากนั้นไม่มีทาง หลังจากนั้นโลกจะหายนะ นะครับ แน่นอนผมเชื่ออย่างนี้เช่นเดียวกันครับ ขอบคุณครับ